ผู้ป่วยที่มีอาการเนี่ยก็จะมาด้วยการปวดท้องหลังรับประทานอาหาร ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นอาหารมื้อใหญ่หรืออาหารที่มีไขมันค่อนข้างเยอะ ถ้ามีนิ่วไปอุดตัน ในถุงน้ำดีอยู่ ก็อาจจะกระตุ้นให้เกิดการปวดท้องขึ้นมาได้ครับ น้ำดีเนี่ยสามารถสร้างได้จากตับนะครับ มีหน้าที่ช่วยย่อยอาหารไขมันนะครับ โมเลกุลใหญ่ให้เป็นโมเลกุลเล็กลง น้ำดีเนี่ยจะไหลผ่านท่อน้ำดีไปเก็บสะสมอยู่ในถุงน้ำดี ถ้าเกิดความไม่สมดุลของเกลือน้ำดี ไขมันคอเลสเตอรอลอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนของร่างกายนะครับทำให้เกิดการตกตะกอนในถุงน้ำดี เกิดเป็นนิ่วขึ้นมาครับ ช่วงแรกอาจจะยังไม่มีอาการครับ แต่ว่าในผู้ป่วยที่มีอาการเนี่ยก็จะมาด้วยอาการปวดท้องหลังรับประทานอาหาร ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารมื้อใหญ่หรืออาหารที่มีไขมันค่อนข้างเยอะ เนื่องจากถุงน้ำดีเนี่ยพยายามบีบตัวไล่น้ำดีไปช่วยย่อยไขมันนะครับ ถ้ามีนิ่วไปอุดตันในถุงน้ำดีอยู่ ก็อาจจะกระตุ้นให้เกิดการปวดท้องขึ้นมาได้ครับ ส่วนใหญ่เราพบ นิ่วในถุงน้ำดีในผู้ป่วยอายุเกิน 40 ปีนะครับ ส่วนใหญ่พบในเพศหญิงที่มีรูปร่างค่อนข้างอ้วนค่อนข้างท้วมนะครับ หรือในเพศหญิงที่ผ่านการตั้งครรภ์มีบุตรจำนวนหลายครรภ์ในร่างกายได้สัมผัสฮอร์โมนเอสโตรเจนเป็นระยะเวลานาน ซึ่งจะกระตุ้นให้เกิดความไม่สมดุลของเกลือน้ำดีและไขมันคอเลสเตอรอลอาจจะทำให้มีการตกตะกอนเกิดเป็นนิ่วขึ้นมาได้มากกว่าคนปกติครับ เราแนะนำตรวจเบื้องต้นด้วยการทำอัลตราซาวด์ช่องท้องส่วนบนครับเพื่อวินิจฉัยก่อนครับ ถ้าผู้ป่วยมีอาการจากนิ่วในถุงน้ำดีจริงครับ เราก็แนะนำผ่าตัดรักษาครับ เพราะว่าถ้าปล่อยไว้มีโอกาสที่จะเกิดอาการซ้ำได้ และมีโอกาสที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนมากขึ้นครับ ในผู้ป่วยที่ไม่มีอาการปวดท้องหรือไม่มีภาวะแทรกซ้อน เราสามารถติดตามดูอาการก่อนได้ครับ เราจะแนะนำผ่าตัดในผู้ป่วยที่มีอาการปวดท้องหรือมีภาวะแทรกซ้อนจากนิ่วในถุงน้ำดีครับ การผ่าตัดถุงน้ำดีออกเป็นการรักษามาตรฐานทั่วโลกครับ เราแนะนำผ่าตัดรักษาที่เป็นมาตรฐานคือการผ่าตัดแบบส่องกล้องตัดถุงน้ำดีครับ เพราะว่าการผ่าตัดแบบส่องกล้องมีแผลเล็กเจ็บตัวน้อยนะครับ ความเสี่ยงของการผ่าตัดส่องกล้องเนี่ยมีโอกาสบาดเจ็บของตัวท่อน้ำดีหลักน้อยนะครับไม่ถึง 1% มีโอกาสแผลติดเชื้อหรือตกเลือดเนี่ยน้อยโดยรวมไม่ถึง 5% พักฟื้นในโรงพยาบาลระยะสั้นกว่าและสามารถฟื้นตัวกลับไปทำงาน ได้เร็วกว่าการผ่าตัดแบบเปิดแบบดั้งเดิมครับ การผ่าตัดถุงน้ำดีออกไม่มีผลต่อคุณภาพชีวิตครับ สามารถทานอาหารไขมันได้ตามปกติ เพราะว่าตับสร้างน้ำดีสามารถไหลลงลำไส้เล็กได้ตามปกติ เอนไซม์จากตับอ่อนที่มีหน้าที่ย่อยอาหารไขมันเป็นหลักก็ยังทำหน้าที่ได้ตามปกติครับ ถ้าผู้ป่วยเริ่มมีอาการปวดท้องนะครับ บริเวณลิ้นปี่หรือใต้ชายโครงด้านขวานะครับ หลังจากรับประทานอาหารมันๆหรืออาหารมื้อใหญ่ๆ อาจเป็นสัญญาณของโรคนิ่วในถุงน้ำดีได้นะครับ ผู้ป่วยไม่ควรชะล่าใจ ควร รีบเข้ามาปรึกษาแพทย์เพื่อรับการตรวจและรักษาอย่างถูกต้องต่อไปครับ